ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยนะครับในการใช้งานมือถือนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมาเช็คฟังก์ชันนี้นะครับให้หยิบมือถือของท่านขึ้นมานะครับตรวจเช็คด่วนเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้คุณมาที่การตั้งค่าก่อนนะครับมาที่เมนูการตั้งค่านะครับเสร็จแล้วเลื่อนลงไปนะครับหาคำว่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับเสร็จแล้วให้มาดูที่ตรงนี้นะครับติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักเห็นไหมครับกดเข้าไปแบบนี้ มาดูโฟลเดอร์แบบนี้นะครับเรามาดูโฟลเดอร์พวกนี้กันนะครับถ้าใครกดเปิดแบบนี้ที่เมนูข้อความนะครับเมื่อมีการส่งข้อความมาให้เราติดตั้งแอปจากแหล่งภายนอกหรือเราไม่ได้รู้จักนะครับก็จะสามารถติดตั้งได้นะครับแอปพวกนั้นนะครับแอปที่เราไม่ได้รู้จักหรือแอปจากแหล่งภายนอกที่ไม่ใช่ Play Store นะครับจะมีความเสี่ยงนะครับในมือถือของเรานะครับที่อาจจะโดนแฮ็กนะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับให้เรากดปิดไว้นะครับเรามาดูนะครับว่าฟังก์ชันพวกนี้นะครับมีการเปิดไว้ที่ไหนหรือเปล่านะครับถ้าของใครที่มีก็ให้ปิดไว้ให้หมดเลยนะครับแบบนี้แล้วมือถือของเราก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ